เวรัญชพราหมณ์กล่าวตู่พระพุทธเจ้า 2 หลังจากนั้นเวรัญชพราหมณ์ได้ไปในพุทธสำนัก ครั้นถึงแล้วไปทูลปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นผ่านการทูลปราศัยพอให้เป็นที่บันเทิงเป็นที่ระลึกถึงกันไปแล้ว จึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เวรัญชพราหมณ์นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้ทูล คำนี้แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ท่านพระโคดม ข้าพเจ้าได้ทราบมาว่าพระสมณโคดมไม่ไหว้ ไม่ลุกรับพวกพราหมณ์ผู้แก่ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ ผู้ล่วงกาลผ่านวัยมาโดยลำดับ และไม่เชื้อเชิญด้วยอาสนะ ข้อที่ข้าพเจ้าทราบมานี้นั้นเป็นเช่นนั้น จริง อันการที่ท่านพระโคดมไม่ไหว้ไม่ลุกรับพวกพราหมณ์ผู้แก่ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ ผู้ล่วงกาลผ่านวัยมาโดยลำดับ หรือไม่เชื้อเชิญด้วยอาสนะนี้นั้น ไม่สมควรเลย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ ในโลกทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะพราหมณ์เทพและมนุษย์ เราไม่เล็งเห็นบุคคลที่เราควรไหว้ควรลุกรับ หรือควรเชื้อเชิญด้วยอาสนะ เพราะว่าตถาคตพึงไหว้พึงลุกรับ หรือพึงเชื้อเชิญบุคคลใดด้วยอาสนะ แม้ศีรษะของบุคคลนั้นก็พึงขาดตกไป ท่านพระโคดมมีปกติไม่ใยดี พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์เล่ม 1 ภาค 1 หน้าที่ 3 มีอยู่จริงๆพราหมณ์ เหตุที่เขา กล่าวหาเราว่าพระสมณโคดมมีปกติไม่ใยดีดังนี้ ชื่อว่ากล่าวถูก เพราะความใยดีในรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะเหล่านั้น ตถาคตละได้แล้วตัดรากขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วน ทำไม่ให้มี ภายหลัง มีไม่เกิดอีกต่อไปเป็นธรรมดา นี่แลเหตุที่เขากล่าวหาเราว่า พระสมณโคดมมีปกติไม่ใยดี ดังนี้ชื่อว่ากล่าวถูกแต่ไม่ใช่เหตุที่ท่านมุ่งกล่าว ท่านพระโคดมไม่มีสมบัติ มีอยู่จริงๆพราหมณ์เหตุที่เขากล่าวหาเราว่า พระสมณโคดมไม่มีสมบัติดังนี้ชื่อว่ากล่าวถูก เพราะสมบัติคือรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะเหล่านั้น ตถาคตละได้แล้ว ตัดรากขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วน ทำให้มีภายหลัง มีไม่เกิดอีกต่อไปเป็นธรรมดา นี่แลเหตุที่เขากล่าวหาเราว่า พระสมณโคดมไม่มีสมบัติ ดังนี้ชื่อว่ากล่าวถูกแต่ไม่ใช่เหตุที่ท่านมุ่งกล่าว ท่านพระโคดมกล่าวการไม่ทำ มีอยู่จริงๆพราหมณ์ เหตุที่เขากล่าวหาเราว่า พระสมณโคดมกล่าวการไม่ทำดังนี้ ชื่อว่ากล่าวถูก เพราะเรากล่าวการไม่ทำกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต เรากล่าวการ ไม่ทำสิ่งที่เป็นบาปอกุศลหลายอย่าง นี้แล เหตุที่เขากล่าวหาเราว่า พระสมณโคดม กล่าวการไม่ทำดังนี้ ชื่อว่ากล่าวถูกแต่ไม่ใช่เหตุที่ท่านมุ่งกล่าว ท่านพระโคดมกล่าวความขาดสูญ มีอยู่จริงๆพราหมณ์ เหตุที่เขากล่าวหาเราว่า พระสมณโคดม กล่าวความขาดสูญดังนี้ ชื่อว่ากล่าวถูก เพราะ เรากล่าวความขาดสูญ แห่ง พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์เล่ม 1 ภาค 1 หน้าที่ 4 ราคะโทสะโมหะ เรากล่าวความขาดสูญแห่งสภาพที่เป็นบาปอกุศล หลายอย่างนี้แล เหตุที่เขากล่าวหาเราว่าพระสมณโคดม กล่าวความขาดสูญดังนี้ชื่อว่ากล่าวถูก แต่ไม่ใช่เหตุที่ท่านมุ่งกล่าว ท่านพระโคดมช่างรังเกียจ มีอยู่จริงๆพราหมณ์ เหตุที่เขากล่าวหาเราว่า พระสมณโคดมช่างรังเกียจดังนี้ ชื่อว่ากล่าวถูก เพราะเรารังเกียจกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต เรารังเกียจความถึงพร้อมแห่งสภาพที่เป็นบาปอกุศลหลายอย่างนี่แล เหตุที่เขากล่าวหาเราว่าพระสมณโคดมช่างรังเกียจ ดังนี้ชื่อว่ากล่าวถูก แต่ไม่ใช่เหตุที่ท่านมุ่งกล่าว ท่านพระโคดมช่างกำจัด มีอยู่จริงๆพราหมณ์ เหตุที่เขากล่าวหาเราว่า พระสมณโคดมช่างกำจัดดังนี้ ชื่อว่ากล่าวถูก เพราะเราแสดงธรรมเพื่อกำจัดราคะโทสะโมหะ แสดงธรรมเพื่อกำจัดสภาพที่เป็นบาปอกุศลหลายอย่าง นี่แล เหตุที่เขากล่าวหาเราว่าพระสมณโคดมช่างกำจัด ดังนี้ ชื่อว่ากล่าวถูก แต่ไม่ใช่เหตุที่ท่านมุ่งกล่าว ท่านพระโคดมช่างเผาผลาญ มีอยู่จริงพราหมณ์ เหตุที่เขากล่าวหาเราว่าพระสมณโคดมช่างเผาผลาญดังนี้ ชื่อว่ากล่าวถูก เพราะเรากล่าวธรรมที่เป็นบาปอกุศลคือ กายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ว่าเป็นธรรมที่ควรเผาผลาญ ธรรม ที่เป็นบาปอกุศลซึ่งควรเผาผลาญ อันผู้ใดละได้แล้ว ตัดรากขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วน ทำไม่มีในภายหลัง มีไม่เกิดอีกต่อไปเป็นธรรมดา เรากล่าวผู้นั้นว่าเป็นคนช่างเผาผลาญ พราหมณ์ ธรรมทั้งหลายที่เป็นบาป พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์เล่ม 1 ภาค 1 หน้าที่ 5 อกุศลซึ่งควรเผาผลาญ ตถาคตละได้แล้ว ตัดรากขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วน ทำให้มี ไม่ให้มีในภายหลัง มีไม่เกิดอีกต่อไปเป็นธรรมดานี้แล เหตุที่เขากล่าวหาเราว่า พระสมณโคดมช่างเผาผลาญดังนี้ ชื่อว่ากล่าวถูก แต่ไม่ใช่เหตุที่ท่านมุ่งกล่าว ท่านพระโคดมไม่ผุดเกิด มีอยู่จริงๆพราหมณ์ เหตุที่เขากล่าวหาเราว่าพระสมณโคดมไม่ผุดเกิดดังนี้ ชื่อว่ากล่าวถูก เพราะการนอนในครรภ์ต่อไป การเกิดในภพใหม่ อันผู้ใดละได้แล้ว ตัดรากขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วน ถ้าไม่มีในภายหลัง มีไม่เกิดต่อไปเป็นธรรมดา เรากล่าวผู้นั้นว่า เป็นคนไม่ผุดเกิด พราหมณ์ การนอนในครรภ์ต่อไป การเกิดในภพใหม่ ตถาคตละได้แล้ว ตัดรากขาดแล้ว ถ้าไม่เป็นเหมือนตาลยอดด้วน ถ้าไม่มีในภายหลัง มีไม่เกิดอีกต่อไปเป็นธรรมดานี้แล เหตุที่เขากล่าวหาเราว่า พระสมณโคดมไม่ผุดเกิดดังนี้ ชื่อว่ากล่าวถูก แต่ไม่ใช่เหตุที่ท่านมุ่งกล่าว